ไม่รู้ว่าย้อนแสงโกโปรจะเห็นไหมนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ อือหือ อือหือครับ โดนจนได้ เต็มปากเต็มคำครับ อึ๊บ กว่าจะได้ฮะ นี่ครับ ไซส์สวยๆครับมานะ แจ๋วๆเลย สุดยอดครับ